สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีท่านผู้ชมชั่วโมงเตือนภัย 12 ถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีเสาร์อาทิตย์ติดตาม สถานการณ์ข้อมูลน้ำท่าฝนฟ้าอากาศฟังได้ทั่วไทยผ่านทางเครือข่ายสถานีวิทยุ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กติดตามได้ทุกช่องทางโซเชียล รับชมได้ทางแฟนเพจมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ อยู่ที่ไหนฝนฟ้าอากาศเป็นยังไงท่านผู้ฟังท่านผู้ชมติดตามข้อมูลอยู่มีประเด็นข้อคิดเห็นอยากจะ นำเอาข้อมูลมาช่วยกันเติมเต็มในรายการด้วยนะครับท่านผู้ฟังผู้ชมส่งประเด็นข้อคิดเห็นต่างๆเข้ามาได้ มูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติเรายินดีที่จะบูรณาการทุกข้อมูลทุกความคิดเห็นเพื่อลดความสูญเสียจากภัยพิบัติ สวัสดีอาจารย์เสรีศุภราทิตอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณนพดลท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพครับ
สวัสดี 14 กุมภา
ขอโทษด้วยฉันไม่เข้าใจ
ครับสวัสดี 14 กุมภาวันแห่งความรัก
ครับวันนี้วันดีเลยนะวันแห่งความรักครับผม
วันนี้วัน วัน
ครับผม
ความรัก
ได้เลย
ว่าไงอาจารย์ ความรักย่อมสวยงามเสมอ ถ้าเรามีความรัก
ใช่ใช่
ให้แก่กันและกัน
ถูกต้องถูกต้องเลยนะครับ
ช่วงนี้ก็อยากจะให้กันอยากจะให้รักกันเยอะๆนะอาจารย์เพราะว่าเราก็เลือกตั้งผ่านมาแล้วใช่ไหมตั้งแต่วัน
ใช่ ครับ
ที่ 8 กุมภาพันธ์ตรงนี้ก็ ให้
ใช่
รักกันเยอะๆหน่อยเราจะได้
ผ่านมาเกือบสัปดาห์นึงแล้วนะฮะครับ
สัปดาห์หนึ่งแล้วอาจารย์
ครับ
แต่ว่าวันนี้วันแห่งความรักเนี่ยนะครับเห็นอาจารย์เสรีมีภารกิจที่จะต้องไปมอบความรักความห่วงใย ให้กับพี่น้องที่อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่นะครับมีประเด็นอะไรที่พื้นที่หาดใหญ่มีอะไรมาเล่าสู่กันฟังเชิญเลยครับอาจารย์ครับ
ครับใช่เลยครับ ครับก็มี2ประเด็นครับประเด็นแรกก็คือ ผมได้รับเชิญจากมหาวิทยาลัยหาดใหญ่เนี่ยนะครับให้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเรื่องน้ำท่วมหาดใหญ่ นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าคุณนพดลท่านผู้ชมบ้านก็ทราบดีว่า พอใกล้พฤศจิกาทุกปีเนี่ยชาวหาดใหญ่เขาก็เริ่มหวั่นไหว
ครับ
นะฮะหวั่นไหวมากนะครับฝนตกมาหนักๆเนี่ย เขาเริ่มรู้แล้วว่าจะตกสักเท่าไหร่ตกสักกี่วัน เนี่ยนะฉะนั้นเขาเริ่มตระหนักนะครับแน่นอนเหตุการณ์ครั้งที่แล้วเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ซึ่งพูดง่ายๆว่า
ครับ
เขาอาจจะไม่คาดคิดว่าการเตือนภัยจาก cell broadcast ส่วนกลางมาแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ เหมือนเดิมอะไรในเชิงอย่างนั้นนะครับว่า ไม่เห็นจะบอกเขาเลยว่าจะย้ายไปที่ไหน น้ำจะท่วมสูงเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ปีนี้นะครับผมก็ต้องไปพูดเรื่องข้อจำกัดของ cell broadcast ส่วนกลางแล้วจนทางตอนท้องถิ่นเองเนี่ยจะต้องรับข้อมูลแล้วจะต้องไปประเมินตัวเองอย่างไรบ้าง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นหัวข้อก็จะเป็นเรื่องหาดใหญ่ใต้เงาน้ำนะครับเหลียวหลังแลหน้า
อืม
หาดใหญ่ต้องดีกว่าเดิมนะคล้ายๆงั้นก็ไปให้ความรักความหวังความห่วงใยกับชาวหาดใหญ่ว่า
ครับ อืม ครับ
เรามีเวลาแค่ 6-7 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นโครงการต่างๆควิกวินที่ ในฐานะกรรมการถอดบทเรียนเนี่ยเราก็กำลังเร่งทำงานอยู่นะ
อืม
ก็กังวลอะไรบ้างก็จะไปเล่าให้เขาฟังเพราะว่าเวลามันไม่พอยิ่งตั้งรัฐบาลช้าเนี่ยนะครับก็แน่นอนอนุมัติงบประมาณไม่ได้
ครับ
นะครับมันก็มีผลกันนะความใจ
อืม
นะครับนั่นคือประเด็นแรกประเด็นที่2แน่นอนว่าอย่างที่เรียนข้างต้นว่า
อืม
ในฐานะกรรมการถอดบทเรียนก็ต้องไปรับฟังความคิดเห็นทุกๆภาคส่วน นะครับว่า เห็นด้วยหรือเห็นแย้งยังไงในประเด็นที่ เขาจะเสนอแนะนะมีทุกกลุ่มอ่ะมันย่อมมีกลุ่มที่เห็นด้วยและกลุ่มไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องธรรมดาแต่เราก็ต้องตัดสินบนผลประโยชน์ของคนหาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้น 2เรื่องหลักเนี่ยนะเราจะต้องทำความเข้าใจไปจนกระทั่ง
ครับ
ปลายเดือนมีนาจะต้องมีรายงานออกมาว่าตกลงหาดใหญ่จะทำยังไง
อืม ครับ
นะครับมีโครงการอะไรบ้างงบประมาณเท่าไหร่ใครเป็นเจ้าภาพนะคุณนพดลท่านผู้ชมทางบ้านชาวใหญ่ลองคิดดูว่าเราเสร็จมีนาปุ๊บเนี่ยเมษาเจอสงกรานต์ ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลยังตั้งไม่ได้นะมีนานะ เมษา พฤษภาเหลือเวลา6 เดือน
อืม
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาท่านคิดว่า จะเริ่มงานได้ไหมล่ะ
อืม
กว่าจะประมูลจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปตามระเบียบสำนักนายกกว่าจะได้ตัวผู้รับเหมา โอ้ใช่ไหมครับเนี่ยมันคือปัญหานะถ้าเพราะฉะนั้นตรงนี้เองจึงเป็นเราเป็นกังวลเหมือนกันนะครับ
ครับ อืมครับ
ครับผมก็มีเท่านี้ครับผม
ครับการกระบวนการการขับเคลื่อนทุกสิ่งอย่างเนี่ยนะอาจารย์มันก็ถูกกำหนดด้วยเงื่อนเวลา ที่มันกระชั้น เข้าไปทุกทีทุกทีเหมือนกันอยู่นะอาจารย์เพราะว่า
ใช่เลยครับ
นี่พอเราเลยเดือนเมษาพฤษภาไปมันก็จะเริ่มเข้า พื้นที่สุ่มเสี่ยง
ฝนแล้ว ใช่ใช่
มันจะเข้าสู่พื้นที่สุ่มเสี่ยงโหมดความสุ่มเสี่ยงในพื้นที่ภาคใต้นะครับเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนณขณะนี้ก็อย่างที่บอกกันนะครับว่ามันถูกบีบบังคับด้วยเงื่อนเวลาอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า
ใช่ ใช่ เราโดยเฉพาะคุณนพดลโดยเฉพาะภาคเหนือ
ครับ อืม
ภาคอีสานตอนบนอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเวลามันยิ่งสั้นกว่าภาคใต้นะ
อืม
เพราะฉะนั้น
ครับ
ที่ท่วมไปแล้วเชียงรายเชียงใหม่น่านเราก็กังวลนะครับว่างบมันลงมาไม่ทันท่านจะทำอย่างไรตรงเนี้ยนะครับผม
อืม ครับเพราะฉะนั้น ก็ยังยืนยันนะครับถ้าฟังจากอาจารย์เสรีก็คือ แผนมาตรการรับมือป้องกันอุทกภัยในอนาคตนะครับหลังจากที่น้ำท่วมหาดใหญ่ณขณะนี้ก็ยังมีการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้อาจารย์เสรีก็อยู่ที่พื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ครับผม
ซึ่ง ที่จังหวัดสงขลานี่ ท่านผู้ฟังติดตามข้อมูล เครือข่ายของสถานีวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์กได้ที่ FM 92.75 เมกะเฮิรตซ์นะครับตั้งอยู่บนเขาคอหงส์ อาจารย์มีอะไรจะฝากพี่น้อง ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่หาดใหญ่เป็นพิเศษไหมครับ
ก็ถ้าพี่น้องชาวหาดใหญ่ที่ว่าง นะครับ หลังจากได้รับข้อมูลไปเนี่ยนะครับก็ท่านไปได้เลยนะครับช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสองอ่ะผมจะเริ่ม
อืม
นำเสนอนะครับเพราะฉะนั้นท่านยังมีเวลานะครับ
ครับ
ผมอยากได้ ข้อมูลนะอยากได้ความคิดเห็นจากท่านมากนะครับเพราะว่าถ้าเราลงไปแล้วเราไป ลงไปทุกๆจุดทุกจุดเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก กว่าที่การที่จะมารวมตัวณจุดใดจุดหนึ่งแล้วให้ข้อมูลเนี่ยนะครับเพราะเวลาเรามีจำกัดนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับว่า
อืม ครับ
อันนี้เป็น พูดง่ายชาวหาดใหญ่ต้องตัดสินใจ นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไปให้คนอื่นตัดสินใจแทนท่านไม่ได้นะครับผม
อืมครับ
ครับก็เรียนเชิญครับผม
ครับบ่าย 2 โมงวันนี้นะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอยู่ในพื้นที่หาดใหญ่นะครับไปฟังข้อมูลจากอาจารย์เสรีศุภราทิตได้นะครับแผนมาตรการรับมืออุทกภัยในอนาคตและที่สำคัญที่สุด สำคัญยิ่งเหนือสิ่งใดเนี่ยครับอยากจะฟังเสียงสะท้อนของท่านผู้ฟังท่านผู้ชมซึ่ง แน่นอนล่ะจะต้องเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงในเชิงพื้นที่อยู่แล้วนะครับมีมุมมองมีข้อคิดเห็นอะไรต่างๆนี่อยากจะให้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับวันนี้ก็ไปเจออาจารย์เสรีกันนะครับที่ หาดใหญ่บ่าย 2 โมง
มหาวิทยาลัยหาดใหญ่
ครับมหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ครับครับผม
ครับ ต่อนิดเดียวอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์มีภารกิจต่อ
ครับผม
โมเดลณขณะนี้เนี่ย นะครับเห็นมันมีข้อมูลอยู่ว่า หลังจากเนี้ยนะครับ16 17 18อาจจะต่อเนื่องไปเนี่ย มันจะมีโอกาสเกิดฝนตกในพื้นที่ ภาคเหนือภาคอีสานนะครับอาจารย์ประเทศไทยตอนบนนะครับอาจารย์
ครับคือก่อนอื่นเนี่ยเราก็คงต้องยอมรับว่าเรากำลังจะเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านฤดู นะครับจากลมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมันจะค่อยๆกลับมาเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับแต่มันขณะที่มันเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันก็จะต้องมีลมตะวันออกเฉียงใต้ตะวันลมใต้นะพัดเอาความชื้นมาเนี่ยช่วงนี้เขาเรียกช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
อากาศก็ ยังร้อนแต่ว่าก็ค่อยๆเบาบางลงนิดนึงจากฝนนะครับแต่ว่าเรื่องฝนเนี่ย
อืม
มันจะมาตั้งแต่วันที่15นะครับในพื้นที่ภาคใต้ก่อนนะครับหลังจากนั้นวันที่16เนี่ยจะหนักที่สุดนะครับแล้วก็ไปพื้นที่ภาคกลางวันที่17นะครับแล้วก็พื้นที่ตอนบนนะครับทีนี้ไอ้คำว่าหนักที่สุดนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าในช่วงนี้หนักที่สุดของปกติก็เท่ากับว่า
อืม อืม
มันเป็นเรื่องที่สู้ง่ายไม่ต้องไปกังวลนะครับ
อืม
มันไม่มีน้ำท่วมใหญ่แน่นอนนะครับมันอาจจะมีน้ำท่วมขังเป็นแบบว่าขังเป็นหลุมๆเป็นบ่อๆนะครับฝนอาจจะตก3วันอาจจะตก100กว่ามิลลิเมตรถึง200มิลลิเมตรได้แต่ฝน3วันนะ ก็ไม่ได้มีสร้างปัญหาอะไรเพราะฝน3วันนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้ ผมกลับมองในแง่ดีในเชิงว่าโอ้โหคุณนพดลทราบดีว่า PM 2.5 นี่ ทั่วประเทศเลยนะ นี่มัน คือพูดง่าย
หนักแล้ว
ท่านฟังทางบ้านต้องอย่าลืมนะครับว่าเราสู่ PM 2.5 ไปทุกวันทุกวันเนี่ยนะมันหนัก
อ่า
ยิ่งกับการสูบบุหรี่นะเพราะว่าบุหรี่มันก็ยังมีเฉพาะควันนิโคตินนะ
อืม
แต่ไอ PM 2.5 มันมีธาตุทุกประเภทอ่ะอันตรายทุกประเภทเพราะฉะนั้น
อืม อืม
มันอันตรายมันหนักจริงๆนะเพราะฉะนั้นก็รักษาสุขภาพให้ดีออกไปข้างนอกอย่าลืมใส่หน้ากากนะครับเพราะว่า
อืม
ไม่ใส่ไม่ได้นะครับจริงๆเรื่องสุขภาพในคนไทยเนี่ยมันจะตามมาด้วยมะเร็งซึ่งค่อนข้างจะสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นก็กังวลเรื่องนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นสภาพอากาศก็3วันนะครับ15
อืม ครับ ครับ ครับ
16 17เท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นก็ต้องดูนะระยะถัดไปนะเพราะการคาดการณ์ระยะยาวเนี่ยมันไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นนะครับก็สัปดาห์ทุกสัปดาห์ก็จะอัปเดตสถานการณ์ให้ท่านฟังนะครับ
ครับ ครับครับครับเอาละครับวันนี้เดี๋ยวอาจารย์ดรเสรีศุภราทิตนะครับจะมีภารกิจที่หาดใหญ่ต่อนะครับก็ขอให้ภารกิจต่างๆที่ยังค้างอยู่นะครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับอาจารย์ก็พี่น้องประชาชน
ครับผม
ไม่เฉพาะคนหาดใหญ่นะครับก็รอ ข้อมูลเรื่องของ การอัปเดตข้อมูลฝนฟ้าอากาศล่วงหน้าจากอาจารย์เสรีอยู่นะครับก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์สวัสดีครับอาจารย์เสรีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ครับผมครับสวัสดีครับคุณนพดลท่านผู้ชมฟังที่เคารพครับสวัสดีครับ
ครับ เอาละครับอาจารย์เสรีก็มีภารกิจต่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลอื่นๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็ปรากฏว่า มันมีเหตุการณ์เรื่องของแผ่นดินไหวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านผู้ฟังที่ผู้ชมครับก็มันไม่ได้รุนแรงนะครับก็ถือว่ามันไม่ได้เป็นแผ่นดินไหวขนาดใหญ่แต่ว่าผู้คนก็สนใจกันเพราะว่า ภายในระยะเวลาแค่2วันเนี่ยนะครับปรากฏว่าเกิดแผ่นดินไหวที่สุราษฎร์ธานีมากถึง 12ครั้ง
อ๋อครับผม
นะครับนั้นก็
ครับผม
เดี๋ยวจะนำประเด็นต่างๆมานะครับเอาละ
ครับนิดนึงคุณนพดลนิดนึงก่อนจากไปอยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้
อาจารย์เสรีครับ ครับ ครับ
คุณนพดลได้เรียนท่านผู้ชมทางบ้านว่า เราจะไม่มีการใช้ cell broadcast ในการเตือนแผ่นดินไหวถ้าแผ่นดินไหวขนาดน้อยกว่า4นะครับเพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ย
อืมดีเลยครับ
ประชาชนทางบ้านหรือแม้แต่นักการเมืองท้องถิ่นว่าทำไม cell broadcast ไม่เตือนส่งมาให้ฉันเลยนะครับก็นี่คือเกณฑ์แนวปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเตือนต่ำกว่า4เนี่ยท่านผู้ชมจะรำคาญเลยใช่ไหมมันจะมากี่ครั้งอะวันหนึ่งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่อยากเรียนให้ทราบครับผม
อ๋อ ครับ อืม อื ม ครับก็ถือโอกาสเน้นย้ำท่านผู้ฟังที่อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีถามมาเหมือนกัน10 กว่าครั้ง2 วันไม่มีสัญญาณเตือนเลยนะครับก็
ครับ
อย่างที่อาจารย์เสรีได้เน้นย้ำนะครับว่าถ้ามันขนาดมันต่ำกว่า4ลงมานะครับ cell broadcast จะไม่มีการส่งสัญญาณเข้าไปเตือนนะครับเพราะถ้าเตือนเนี่ยท่านจะต้องเกิดความรำคาญเป็นแน่แท้นะครับเพราะมันเกิดแผ่นดินไหวขนาดเนี้ยประมาณนี้นะครับเกิดขึ้นแทบทุกวันนะครับในพื้นที่ประเทศไทยนะครับเอาละอาจารย์เสรีภารกิจราบรื่นครับอาจารย์ขอบพระคุณครับอาจารย์
ครับ ครับผม ครับ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ ครับเอาละไปดูก่อนจะไปดูข้อมูลแผ่นดินไหวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมาดูเรื่องของสภาพอากาศช่วงนี้นิดหนึ่งท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับแน่นอนว่าณขณะนี้อุณหภูมิโดยรวมเนี่ยนะครับก็ ขยับสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าในช่วงเช้าๆนี่ก็ถือว่ายังมีโอกาสเย็นๆให้ได้สัมผัสอยู่เหมือนกันนะครับอุณหภูมิ สูงสุดณขณะนี้ก็ขยับอยู่ไปที่ 35 ถึง 38 องศาเซลเซียสนะครับซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับเพราะฉะนั้นณขณะนี้ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ เช้าอากาศเย็นกลางวันแดดแรงเสมือนว่าอากาศร้อนนะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 15 16 นะครับ จะมี อากาศค่อนข้างแปรปรวนอยู่พอสมควรนะครับในช่วงวันที่ 15 16 ต่อเนื่องไปณขณะนี้ที่ข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 18 นะครับจะเกิดอากาศ ค่อนข้างแปรปรวนในพื้นที่ตอนบนนะครับมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วน หลังจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ต่อเนื่อง จากข้อมูลจากแบบจำลองนะครับก็ ถ้าดูแล้วเหมือนจะต่อเนื่องจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาหมายความว่าหลังวันที่ 18 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะเกิด ฝนฟ้าคะนองในพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้น ฝนที่ตกในช่วงนี้โดยเฉพาะในพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยนะครับมักจะมาพร้อมๆกับ ลมกระโชกแรงนะครับเพราะเรากำลังจะเข้าสู่ในช่วงของ เปลี่ยนผ่านจากฤดูร้อนไปสู่ฤดูหนาวนะครับเปลี่ยนเข้าสู่ ฤดูแล้งฤดูร้อนนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนสภาพอากาศในช่วงนี้ฝนที่มาในพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยนะครับก็มักจะมาพร้อมๆกับ ลมกระโชกแรงนะครับแล้วก็สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดฟ้าผ่าได้หลังจากนี้นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ติดตามเฝ้าระวังผลกระทบที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ประเด็นเรื่องของแผ่นดินไหวที่ผมได้โปรยประเด็นไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับก็ให้ท่านผู้ฟังเห็นภาพนิดหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับ10 กว่าครั้งในห้วงเวลาแค่ 2-3 วันเนี่ยนะครับถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมย้อนไปดูข้อมูลก่อนหน้านี้นะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี68นะครับ อันนี้ที่เกาะสมุยท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมโดยเฉพาะ คนสุราษฎร์ธานีนะครับที่อยู่ในพื้นที่เกาะสมุยน่าจะยังจำได้นะครับว่ามันเคยเกิดแผ่นดินไหวที่เกาะสมุยขนาด 2.4 รู้สึก รับรู้แรงสั่นสะเทือนได้นะครับณขณะนั้นเนี่ย ข้อมูลผมใช้คำว่าข้อมูลจากสภาผู้เชี่ยวชาญหมายความว่าเราผู้เชี่ยวชาญทางด้านธรณีวิทยาในประเทศไทยเนี่ยนะครับผมใช้คำว่าสภาผู้เชี่ยวชาญแล้วกันนะครับ เขาให้ข้อมูลค่อนข้างตรงกันณขณะนั้นนะครับยืนยันว่าสาเหตุที่มันเกิดแผ่นดินไหวที่เกาะสมุย ที่ผ่านมาก่อนหน้านู้นเนี่ยนะครับมันเกิดจาก การเคลื่อนตัวของ รอยแตกขนาดเล็กในหินฐานประเภทหินแกรนิตใต้พื้นดินซึ่งมันลึกลงประมาณสัก4 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับซึ่งมันก็เป็นการปรับสมดุลของเปลือกโลกตามธรรมชาตินะครับก็ ไม่ได้เกิดจากการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนของมารุยโดยตรงนะครับแล้วก็มันเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่เป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ อันนี้คือข้อมูลที่เกาะสมุยก่อนหน้านี้นะครับคราวนี้มาดู2 วัน ไหว10 กว่าครั้งนะครับ เป็นที่บริเวณตำบลเขาพังอำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ ครั้งนี้เนี่ยทางศูนย์ปฏิบัติการธรณีพิบัติภัยกรมทรัพยากรธรณีวิทยาเนี่ยนะครับเขาก็ออกมา รายงานข้อมูลเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ 11 ถึง 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เกิด กลุ่มแผ่นดินไหวขนาด 1.9 ถึง 3.2 จำนวน 12 ครั้ง นะครับ โดย ครั้งที่ มีความรุนแรงที่สุดนะครับก็คือขนาด 3.2 ในระดับความลึกที่ 2 กิโลเมตรนะครับอันนี้ก็เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับเวลาสักประมาณตี 2นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม นะครับซึ่งทางกรมทรัพยากรธรณีวิทยา บอกว่าสาเหตุเกิดจาก รอยเลื่อนกลุ่มรอยเลื่อนคลองมารุย นะครับ อันนี้ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับถ้าดูข้อมูลจาก สภาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะครับจะเห็นว่าที่เกาะสมุยที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันเกิดจาก ไม่ได้เกิดจากรอยเลื่อน นะครับแต่ว่ามันเกิดจาก รอยแตกของหิน หินฐานที่อยู่ใต้พื้นดินลงไปประมาณ4 กิโลเมตรอันนี้คือที่เกาะสมุยแต่ที่ ตาขุนบ้านตาขุนอำเภอบ้านตาขุนสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะครับ เกิดจากรอยเลื่อนของมารุย นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ต้นสายปลายเหตุที่เกิดแผ่นดินไหวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมาจาก สองเหตุและปัจจัยด้วยกันนะครับคราวนี้ตรงนี้น่าสนใจท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมีเวลาเหลืออยู่ในท้ายรายการเนี่ยนะครับ ข้อมูลจากศาสตราจารย์ดร.อมรพิมานมาศนะครับซึ่งท่านเป็นนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้าง แห่งประเทศไทยนะครับอาจารย์อมรบอกว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเป็นขนาดเล็กนะครับ 1.9 ถึง 3.2 ซึ่งมันเป็นแผ่นดินไหวที่ทำให้พี่น้องประชาชนรู้สึกได้แต่ ไม่กระทบต่อโครงสร้างอาคาร นะครับแผ่นดินไหวที่จะกระทบต่อโครงสร้างอาคารจะต้องเป็นแผ่นดินไหวขนาดกลางซึ่งมีขนาดตั้งแต่ 4 ถึง 5 ขึ้นไป นะครับทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ความแข็งแรงของอาคารด้วยนะครับอาจารย์ อมรยังได้บอกข้อมูลด้วยนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมว่าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จัดเป็นบริเวณ ที่1ตามกฎกระทรวงกำหนดการรับน้ำหนักความต้านทานนะครับและความคงทนของอาคาร และพื้นที่รองรับอาคารต้านแผ่นดินไหวปีพ.ศ. 2564 ซึ่งบริเวณนี้ถือว่าเป็นพื้นที่เฝ้าระวังเนื่องจากเป็นไปได้ว่าอาคาร อาจได้รับผลกระทบจากการสั่นไหว นะครับซึ่งนอกจากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับก็ยังมีในพื้นที่จังหวัดกระบี่ชุมพร พังงาตรังนครศรีธรรมราชบึงกาฬประจวบคีรีขันธ์พิษณุโลก เพชรบุรีจังหวัดเลยสงขลา สตูลสุราษฎร์ธานีแล้วก็ที่หนองคายอันนี้อยู่ในโซนเฝ้าระวังที่อาจจะทำให้เกิดสั่นไหวและมีผลต่อโครงสร้างอาคารได้นะครับ ที่ผ่านมา อาจารย์อมรบอกว่ามันเคยมีแผ่นดินไหวในบริเวณนี้นะครับแต่ยังไม่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างอาคาร นะครับ ยังไงก็ตามเนี่ย แม้ว่าบริเวณที่กล่าวไปข้างต้นทั้งหมดเนี่ยนะครับของกฎกระทรวงเนี่ยมันจะมีโอกาสแผ่นดินไหวน้อยกว่า บริเวณที่2นะครับก็คือรายชื่อจังหวัดต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวน้อยกว่าบริเวณที่2บริเวณที่2มีที่ไหนบ้าง ก็มีที่กรุงเทพปริมณฑล นะครับและอีกบริเวณหนึ่งคือบริเวณที่3ก็จะเป็นพื้นที่ภาคเหนือ แล้วก็โดยเฉพาะด้านตะวันตกนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจาก อาจารย์ดร.อมรนะครับส่วนอีกข้อมูลหนึ่ง อาจารย์ดร.ปัญญาจารุศิรินะครับซึ่งเป็นรองประธานกรรมการมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะครับอาจารย์ปัญญาบอกว่า แผ่นดินไหวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากมันอยู่ในระดับจากผิวดินลงไปมันอยู่ในระดับค่อนข้างตื้นนะครับก็เลยทำให้เกิดรู้สึกแรงสั่นสะเทือนได้นะครับ มีอีกข้อมูลหนึ่งนะครับอยากจะให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ฟังหลากหลายข้อมูลจากสภาผู้เชี่ยวชาญ นะครับอาจารย์สันติภัยหลบลี้อาจารย์เป็นเจ้าของเพจ Miss Earth เนี่ยนะครับ อาจารย์สันติบอกว่าการเกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็ก ถึงปานกลางจำนวนมากในห้วงเวลาอันสั้นๆนะครับเป็นพฤติกรรมปกตินะครับ เกิดขึ้นในแถบนี้อยู่แล้วซึ่งมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วในแถบนี้พฤติกรรมนี้นะครับ เกิด ในหลายพื้นที่ ในพื้นที่ภาคเหนือเช่นเดียวกันนะครับไม่ได้เกิดเฉพาะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ในเชิงวิชาการ นะครับอาจารย์สันติบอกว่าการเกิดแผ่นดินไหว เป็นระลอกระลอกแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่ตัวยืนยันว่า มันจะเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ตามมานะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ฟัง หลายๆมิตินะครับหลายๆมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านธรณีวิทยากรณีที่เกิดแผ่นดินไหวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับเพราะฉะนั้น ข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับอาจจะทำให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับได้ติดตามข้อมูลอย่างมีสตินะครับเพราะ มันก็มีกระแสอยู่เหมือนกันว่า ถ้ามันเกิดแผ่นดินไหวขนาดย่อมๆขนาดนี้นะครับ2 วัน 10 กว่าครั้งเนี่ยมันกำลังจะส่งสัญญาณว่าโอ้โหมันจะเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ตามมานะครับซึ่งถ้าดูข้อมูลหลากหลายสภาผู้เชี่ยวชาญเนี่ย นะครับก็ ไม่มีใครชี้ ยืนยัน นะครับไปทำนองว่ามันจะเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ตามมานะครับก็เป็นแผ่นดินไหวขนาดเล็กถึงปานกลางที่มันเกิดขึ้นได้ในภาวะปกตินะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งอาจารย์เสรีบอกว่าถ้ามันเป็นแผ่นดินไหวที่มีขนาดต่ำกว่า4ลงมานะครับ Cell Broadcast จะไม่มีการส่งระบบการเตือนภัยไปยังโทรศัพท์มือถือของท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับเพราะมันเกิดแผ่นดินไหวขนาดนี้บ่อยมากนะครับถ้ามีการส่งสัญญาณเตือนออกไปยังโทรศัพท์มือถือท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอาจจะเกิดความรำคาญได้นะครับ นี่คือทั้งหลายทั้งปวงของชั่วโมงเตือนภัยนะครับพรุ่งนี้ติดตามกันต่อเรื่องของน้ำท่าฝนฟ้าอากาศนะครับอาจารย์ปราโมทไม้กลัดนะครับมาติดตามข้อมูลกันวันนี้หมดเวลาครับผมนพดลมากทองทีมงานทุกท่านนะครับลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีวันแห่งความรักวันแห่ง วาเลนไทน์นะครับขอให้ มีความรักนะครับที่ ราบรื่นสวยงามนะครับอย่างที่ได้เน้นย้ำความรักสวยงามเสมอสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ชั่วโมงเตือนภัย ผลิตรายการโดยมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ดำเนินรายการโดยอาจารย์ปราโมทไม้กลัด ศาสตราจารย์ดรปัญญาจารุศิริ รองศาสตราจารย์ดรเสรีศุภราทิต และนพดลมากทอง ร่วมแสดงความคิดเห็นสอบถามทุกประเด็นภัยพิบัติ 02 4411 033-4 SMS 426 4777 Facebook Live Fanpage มูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ